สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะคลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำขนมปังมาการีนนะคะ ตัวนี้นะคะอันนี้เราก็จะอบให้สีเขาเข้มๆเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ตัวข้างนอกเขากรอบนะคะ ตัวข้างในเนื้อขนมปังนะคะ ก็จะมีความฉ่ำของ มาการีนนะคะ ก็คือฉ่ำๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมแป้งขนมปังค่ะ 10 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 150 กรัม ตัวแป้งขนมปังนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราใช้เป็นยี่ห้อหงส์ขาวค่ะ และก็จะตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัม จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยยีสต์ค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ เราใช้เป็นยีสต์หวานค่ะ และก็จะตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 1 ฟองค่ะทำการตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ และก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเราใส่ลงไปค่ะ 1/4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยนมสดค่ะ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 45 กรัม และเราก็จะทำการ นวดแป้งนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องนวดแบบนี้จะนวดมือนะคะ ให้แนะนำให้ใส่นมไข่ ยีสต์ก่อน แล้วก็น้ำตาลก่อนนะคะ คนผสมให้ตัวยีสต์เขา ผสมกันกับนมก่อนแล้วค่อยใส่ของแห้งลงไปค่ะ แล้วก็นวดไปได้เลยค่ะ พอครบเวลา 10 นาทีนะคะ เราจะใส่มาการีนลงไปค่ะ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัม ตัวมาการีนหรือเนยเทียมนะคะ เลือกเอายี่ห้อที่เขาไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนวดแป้ง ต่อไปอีกเป็นเวลา 25 สำหรับใครที่นวดมือนะคะ ก็นวดจนเขาเนื้อเนียนได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาเราก็จะได้ เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะขึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้แล้วก็รีดได้เลยค่ะ เราจะรีดเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้ค่ะ ความกว้างความยาวนะคะ เรากะเอาประมาณ 1 ไม้บรรทัดค่ะ ประมาณนี้นะคะ 1 ไม้บรรทัดก็ประมาณ 30 เซนหรือ 12 นิ้วค่ะ จากนั้นนะคะเราเตรียมมาการีนค่ะ ตัวมาการีน 90 กรัมนะคะ หรือ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะทามาการีนให้ทั่ว ตัวแป้งได้เลยค่ะ แป้งที่เราขึงเป็นแผ่นฟิล์มแผ่นแบบนี้นะคะ เราก็จะทาตัวมาการีนให้ทั่วๆให้เสมอกันได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ไม้พายในการทาไปแบบนี้ค่ะ พอทาเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็เกลี่ยๆให้เขาเนียนๆแปะนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการม้วนค่ะ แล้วก็จะค่อยม้วนเขามาแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะม้วนไม่ยากนะคะ ม้วนง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ พอม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บปลายเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ กดให้เขาแบนๆเล็กน้อยค่ะ ใช้อุ้งมือในการกดนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตัดเป็น 3 เส้นนะคะ เพราะว่าเราจะทำการถักเปียเขาค่ะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆกดไปค่ะแบบนี้นะคะ อันนี้ความยาวก็กะเอาได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการถักเปียได้เลยนะคะ ถักเปียเราจะนำลายขึ้นโชว์ด้านบนแบบนี้ค่ะ ลายที่เราม้วนไปแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นลายเส้นของ ตัวเนย นะคะ ที่เป็นแบบเส้นๆแบบนี้ค่ะ เนยกับตัวแป้งนะคะ ก็จะหงายลายที่เป็นเส้นขึ้นค่ะ ค่อยๆถักไปแบบนี้จนเสร็จหมดเลยค่ะ ถักเปียนี้ก็ถักไม่ยากนะคะ ค่อยๆถักไปประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ พอถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเก็บตรงปลายเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการพับครึ่งค่ะ ก็ประกบเข้าหากันแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะวางลงในพิมพ์ได้เลยค่ะ พอวางลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะห่อด้วยพลาสติกแรปหรือใครไม่มีพลาสติกแรปก็จะเป็นผ้าคลุมพักไว้เป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ ให้ตัวแป้งเขาขึ้นฟูก่อนค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาเขาก็จะขึ้นฟูประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราเตรียมไข่แดงค่ะ ไข่แดง1ฟองแบบนี้ทาเข้าให้ทั่วได้เลยค่ะ สำหรับใครถ้าไม่มีไข่แดงก็จะเป็นนมสดทาให้ทั่วก่อนนำไปอบก็ได้ค่ะ สาเหตุที่เรานำมาการีนมาเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเนยเขาก็จะละลายนะคะ ตัวมาการีนก็จะยังคงอยู่ มันเขาก็เวลาอบเขาก็เนื้อมาการีนที่เขาละลายแล้วเขาก็จะซึมอยู่ในเนื้อขนมปังอะค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบไฟบนล่าง 170 องศา ใช้เวลาในการอบก็คือ 15 นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยค่ะ พอครบเวลานะคะ เราก็จะนำออกจากเตาอบแล้วก็มาทาด้วยนมสดนะคะ นมสดหรือนมข้นจืดก็ได้ค่ะ ทา เพื่อไม่ให้หน้าเขาแห้งแล้วก็มีความมันวาวค่ะ พอทาเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็จะพักให้เขาเย็นค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ